และนี่ก็คือถนนหนทางในการเข้าไปหาบ้านบ่าวดอนทุกคนมาเบิ่งกันว่ามันสิยากส่ำใดบอกแบบนี้นะทุกคนว่าอันนี้มันบ่แม่นทางไปนาเด้ออันนี้คือเดิน
อันนี้คือเดินเข้าบ้านเหรอ
ใช่ครับ เป็นเส้นทางเข้าหมู่บ้านครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เลย
อืม
มีน้ำมีอะไร
อ๋อแล้วกี่กิโลเข้าไปเนี่ย
น่าจะประมาณ สิบ กิโลครับผม เป็นทางแบบนี้แหละ
ตายห่าเลยแล้วนี่ติดแอ่งเหรอ
ใช่ มันเป็น มันเป็นอะไรนะ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะพี่ เป็นเป็นขี้ตม
เออ
<chuckles>
อ๋อเป็นขี้ตมแล้วเอ้ยถามตรงๆถามนิดนึงถามนิดนึงถ้าใครไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ต้องออกจากหมู่บ้านเลยเหรอ
เป็นเออ ใช่ ใช่ครับ มัน มันค่อนข้างที่จะลำบากอะครับ
อ๋อ
เส้นทางก็ในป่าแบบนี้เลย
อ๋อสุดยอด
ใช่ครับ
ใครใครที่อยู่แบบนี้บ้างเป็นอย่างนี้ทุกจังหวัดเลยมะทุกเขตเลยมะ
อ่า ในเขตหมู่บ้านของผม ก็คือในเขตชนบทก็จะเป็นแบบนี้ทุกหมู่บ้านเลยครับ
ทุกหมู่บ้านเลยใช่ไหมมาเม้นกันเนอะคิดเห็นแบบนี้ก็คิดถึงบ้านกันเนอะคิดถึงไหมเห็นแบบนี้
ใช่ครับ คิดถึงครับผม
เนอะอากาศหนาวไหม
อากาศช่วงนี้ก็หนาวครับผม
เหรอโอเคขอบคุณมากครับดูเพลินๆเนอะ
อืม